เฮเลนซ่า ตอนที่ ยี่สิบเก้า เจ้าลูกเจี๊ยบขี้น้อยใจ ฉันเป็นห่วงนายมากเลยนะรู้ไหม เกิดเรื่องอะไรขึ้น น่าจะโทรติดต่อกันบ้างนะ ลินเซ่พูดขึ้นกับเฮเลนที่เพิ่งกลับมาเรียน ขอโทษนะลินเซ่ที่ทำให้เป็นห่วงและไม่ได้ติดต่อหา เธอก็รู้ว่าฉันไม่มีมือถือ เฮเลนเอ่ยตอบกลับ ทั้งทำสีหน้ารู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนสาวเป็นห่วง นายบอกว่าไม่มีมือถือ แล้วไอ้ที่อยู่ในมือนายน่ะ ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือเหรอ เฮเลนทำท่าเหมือนเพิ่งนึกออก แล้วยิ้มแย่ๆให้กับลินเซ่ เออ ก็ใช่ แต่ก่อนหน้านี้ ฉันไม่มีจริงๆนะ นี่น่ะ พี่โฟกเพิ่งจะคืนให้เมื่อเช้าเนี่ยเอง ลินเซ่กอกตามองบนอย่างเหนื่อยหน่าย เมื่อเห็นอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เวลาเพื่อนหนุ่มตัวเล็ก พูดถึงพี่ชายอย่างโฟก มีอะไรจะเล่าไหม เรื่องนายกับพี่โฟกน่ะ เฮเลนทำท่าเลิกลักเมื่อรู้ตัวว่าโดนเพื่อนสาวจับพิรุธได้ ละเรื่องฉันกับพี่โฟกเหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่ พูดไปก็พลางหลบสายตาลินเซ่ไปด้วย อย่ามาทำเนียน ปิดบังฉันเลยนะเฮเลน เล่ามาว่านายกับพี่โฟกเป็นมากกว่าพี่น้องกันใช่ไหม น่ะ นี่เธอดูออกด้วยเหรอ ลินเซ่ถึงขั้นถอนลมหายใจออกมากับท่าทางแปลกใจของเฮเลนที่รู้ว่าเธอจับพิรุธเจ้าตัวได้ โอ้ย เลิกเบิกตาโพงแปลกใจเถอะ ท่าทางนายน่ะ ไม่ต้องหันไปมองก็ยังดูออกเลย นี่ฉันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แหงแหละ เพราะไม่มีใครแสดงอาการมีความสุข ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เขินอาย เวลาพูดถึงพี่ของตัวเองหรอกนะ เฮเลนยูหน้าให้ลินเซ่ทีนึงก่อนเอ่ยตอบกลับ อืม ก็อย่างที่เธอคิดนั่นแหละ ตอนนี้ฉันกับพี่โฟกคบกันอยู่ ฉันว่าแล้วเชียว อย่างนายน่ะ ไม่รอดพ้นเงื้อมมือของพี่โฟกหรอก ตั้งแต่ตอนที่พี่โฟกบอกว่าเป็นพี่ชายนายแล้ว บอกตรงๆ ตอนนั้นฉันน่ะ ไม่เชื่อเลยสักนิด เพราะสายตาที่พี่โฟกมองนายตอนนั้น ไม่ใช่สายตาที่พี่มองน้องเลย พอมารู้จากพี่แดเนียลว่านายกับพี่โฟกไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ ฉันก็คิดไว้แล้วว่า นายกับพี่โฟกต้องมี something อะไรกันแน่ๆ สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ฉันเดาไว้ไม่มีผิดเลย อ่ะอ่ะ ไม่ต้องทำท่าเขิน ไปทานข้าวกันได้แล้ว ป่านนี้สุดที่รักของนายคงมารอถึงหน้าตึกแล้วมั้ง เมื่อลินเซ่พูดแบบนั้น เฮเลนก็พยักหน้ารับ ก่อนลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินออกจากห้องเรียนตามลินเซ่ไป แดเนียลเพิ่งจะเข้าใจคำว่าส่วนเกินก็วันนี้นี่เอง เพราะการที่มานั่งทานข้าวกับคู่รักหมาดๆอย่างโฟกและเฮเลนดูจะทำให้เขาหมั่นไส้เพื่อนหนุ่มตัวเองไม่น้อย ใจจริงก็คันปากอยากจะพูดเหลือเกินว่าเพื่อนเขาคนเดิมหายไปไหน โฟกคนเย็นชาคนเดิมหายไปไหนกัน ทำไมตอนนี้ถึงเหลือแค่โฟกผู้อ่อนโยนแสนอบอุ่นราวกับพระอาทิตย์ที่คอยเอาอกเอาใจแฟนหนุ่มตัวเล็กอย่างเฮเลน จนอาหารภายในโต๊ะเนี่ยหวานไปหมดแล้ว เห็นแบบนี้เขาก็อดที่จะแกล้งไม่ได้ น้องเฮเลนครับ เฮเลนอ้าปากงับอาหารที่พี่โฟกป้อนให้รีบหันมาหาแดเนียลทั้งทำตาแป๋ว พี่แดเนียลมีอะไรหรือเปล่าครับ พี่ถามจริงๆนะ คิดดีแล้วเหรอที่มาคบกับคนโมโหร้ายแบบโฟกนะ การถามขึ้นแบบนั้นของแดเนียลทำเอาโฟกต้องรีบตวัดตามองอย่างไม่ชอบใจ แต่คนแบบแดเนียลมีเหรอจะกลัว เพราะเขาตั้งใจปั่นประสาทเพื่อนแสนเย็นชาที่เปลี่ยนไปราวกับคนละคนจนเขาอดหมั่นไส้ไม่ได้ อะ เออ พี่จะแอบบอกว่าเราน่ะต้องระวังตัวไว้บ้างก็ดีนะ เพราะเวลามันโมโหร้ายน่ะโคตรอันตรายเลย ยิ่งตอนโมโหแล้วอยู่บนเตียงนะ สาวๆที่ผ่านมาของมันแทบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ ไอ้แดเนียลจะไปไหนก็ไปเลย เป็นโฟกที่เอ่ยขึ้น ส่วนเฮเลนไม่ได้ตอบกลับอะไร นอกจากทำเพียงเม้มริมฝีปากแน่น เออเออ ไม่ต้องไล่ก็ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว ขอแกล้งน้องนิดหน่อยก็ไม่ได้ หมั่นไส้คนมีความรักเว้ย พูดจบแดเนียลก็ลุกออกจากโต๊ะไปนั่งร่วมวงกับลินเซ่และกลุ่มรุ่นน้องผู้หญิงที่นั่งอยู่ไม่ไกล และด้วยความที่รู้สึกเลี่ยนกับความรักแสนหวานฉ่ำของโป๊กและเฮเลน เลยทำให้แดเนียลพาตัวเองมาอยู่ที่ผับหรูใจกลางเมือง ซึ่งถ้าพูดตามจริงก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักหวานฉ่ำของเพื่อนหนุ่มอย่างโป๊กหรอก เขาก็แค่ใช้มันเป็นข้ออ้างในการพาตัวเองมาปลดปล่อยในคืนนี้เท่านั้น มาคนเดียวเหรอคะ สาวสวยหุ่นดี เจ้าของผมบลอนด์สะดุดตา เดินถือแก้วค็อกเทลเข้ามาทักทายแดเนียล ปากหนากระตุกยิ้มนิดหน่อย ครับ แล้วคุณ ฉันเอมี่ค่ะ ครับ คุณเอมี่ มาคนเดียวเหรอครับ เปล่าค่ะ เอมี่มากับเพื่อน แต่ตอนนี้โดนเพื่อนเทไปหาหนุ่ม เลยต้องอยู่คนเดียว แย่จังเลยนะครับ นั่นสิคะ เพื่อนเอมี่เนี่ยแย่มากเลยนะคะ พูดถึงก็มานู่นเลย สงสัยจะไปต่อกับหนุ่มข้างนอก ดูเหมือนว่าคืนนี้ เอมี่คงต้องหาคนดื่มเป็นเพื่อนแล้วค่ะ คุณจะว่าอะไรไหม เออขอโทษนะครับ ผมคงต้องไปแล้วล่ะ ดะเดี๋ยวสิคะ แดเนียลไม่ได้สนใจหญิงสาวคนดังกล่าวอีกแล้ว เพราะทันทีที่เขาหันไปมองยังทางที่หญิงสาวคนดังกล่าวบอกว่าเพื่อนเธอกำลังมากับหนุ่ม แล้วพบว่าหนุ่มคนนั้นคืออีวาน เขาก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปหาอีกฝ่ายทันที ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมดูแลเขาเอง เดี๋ยวสิคะคุณ นี่มันอะไรกัน หญิงสาวที่กำลังพยุงอีวานออกจากผับ หันมาโวยวายกับแดเนียลทันทีที่อีกฝ่ายเข้ามาพยุงอีวานแทนเธอ เพื่อนผม เดี๋ยวผมดูแลเอง แต่เขาตกลงจะไปต่อกับฉันนะคะ เขาตกลงหรือคุณคิดไปเอง เมาขนาดนี้เขาคงไปต่อกับคุณไม่ไหวหรอก ขอตัวนะครับ แดเนียลเอ่ยทิ้งท้ายไว้แค่นั้น ไม่ได้สนใจว่าหญิงสาวคนนั้นจะแสดงสีหน้าแบบไหน เขาจัดการพาคนเมาไม่ได้สติขึ้นรถของตัวเอง แล้วขับออกจากผับนั่นไปทันที ร่างโปร่งของอีวานถูกวางลงบนเตียง ถึงไม่ได้แรงมาก แต่มันก็ทำให้คนที่สลึมสลือเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์รู้สึกตัวขึ้นมานิดหน่อย อืม ใครน่ะ โดนไปครั้งก่อนยังไม่จำอีกนะอีวาน ทำไมถึงได้กล้าไปดื่มจนเมาอีก เสียงพูดคุ้นหูทำให้อีวานต้องลืมตาขึ้นมอง ก่อนพบว่าเป็นแดเนียล ร่างโป่ง รีบขยับตัวลุก ทั้งถอยหลังกู่ทันที ไอ้แดเนียล มึงจะทำอะไรกู แดเนียลยกมุมปากให้กับปฏิกิริยาดังกล่าวของอีวาน เมื่อรู้ตัวว่ากำลังอยู่กับเขาสองต่อสองในห้อง แล้วมึงคิดว่ากูจะทำอะไรล่ะ แดเนียลเอ่ยขึ้น ทั้งก้าวขาเข้าไปหาอีวาน ไม่นะ ไม่ มึงถอยออกไปเลย กูไม่มีทางหลวมตัว มีอะไรกับมึงเป็นครั้งที่สองแน่ ทำไม มีอะไรกับกู แล้วมันไม่ดีตรงไหน แดเนียลก้าวขึ้นเตียงตามอีวาน ที่ถอยหลังไปจนชิดหัวเตียง ไม่ดี เพราะกูไม่ได้ชอบมึง แล้วก็ไม่ชอบเวลาที่ทำกับมึงด้วย แดเนียลหยุดชะงักไปชั่วครู่ เมื่ออีวานตะโกนใส่หน้าเขาแบบนั้น ก่อนจะแสยะยิ้มออกมา งั้นเหรอ อ๋อ กูลืมไป สเปคมึงคงต้องตัวเล็กๆขาวๆ หน้าตาเหมือนตุ๊กตาอย่างเฮเลนสินะ เสียใจด้วยว่ะ เพราะมึงไม่มีทางได้ครอบครองเด็กนั่น สมดังใจหรอก มึงไม่ต้องมาย้ำ กูรู้ตัวดี และกูก็ไม่ได้เลว ถึงขนาดจะแย่งแฟนคนอื่นหรอก แต่มึงเคยคิดจะทำ ตอนนั้นเฮเลนยังไม่ได้เป็นอะไรกับโฟก อีวานเถียงกลับไป เพราะที่เขาเข้าหาเฮเลนก่อนหน้านี้ ก็เพราะว่าเฮเลนไม่มีใคร แม้โฟกจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเฮเลน แต่ยังไงตอนนั้นทั้งสองคนก็เป็นแค่พี่น้องกัน เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ พูดอย่างนี้ แปลว่ามึงตัดใจได้แล้ว แดเนียลหลีตาถามกลับ จะตัดใจหรือไม่ตัดใจมันก็เรื่องของกู หลีกไป กูจะกลับบ้าน อีวานทำท่าจะลุกจากเตียงแต่ทว่ากลับล้มลงไปกองที่เตียงอีกครั้งเพราะอาการมึนหัวที่ยังไม่ส่างเมา สภาพมึงคงกลับไม่ไหว นอนนี่แหละ ไม่กูจะกลับ นอนไปเถอะน่า กูไม่ปล้ำมึงหรอก เดี๋ยวกูจะไปนอนโซฟาเอง แดเนียลพูดแค่นั้นก่อนลุกออกจากเตียงแล้วไปนอนลงที่โซฟาไม่ได้มีท่าทีจะทำอะไรอีวานอย่างที่อีกฝ่ายกลัวเพราะเขาเองก็ไม่ได้เลวถึงขนาดปลุกปล้ำคนที่ไม่สมยอมหรอกนะกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของโฟก เป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นหืโฟกเอ่ยถามเฮเลนเมื่อเห็นน้องทำหน้ายุ่งเหยิงตั้งแต่กลับมาจากมหาลัยจนป่านนี้ยังไม่หาย เปล่า ทำหน้าบูดบึ้งขนาดนั้นยังจะบอกว่าเปล่าอีกบอกพี่มาว่าเป็นอะไร เฮเลนเม้มริมฝีปากนิดหน่อยก่อนตอบกลับ เฮเลนแค่น้อยใจ น้อยใจเรื่องอะไร เรื่องที่พี่แดเนียลพูด โฟกถอนลมหายใจออกมาทันทีที่น้องพูดแบบนั้นคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าน้องต้องเก็บเอาเรื่องที่แดเนียลพูดมาคิด อย่าไปสนใจคำพูดของไอแดเนียลให้มันมากนักเลย เฮเลนก็ไม่อยากสนใจหรอกแต่พอคิดขึ้นมาได้ว่าคนแรกของพี่โฟกไม่ใช่เฮเลนมันก็อดน้อยใจไม่ได้ มานี่มา โฟกตบมือลงบนตักเป็นเชิงบอกให้เฮเลนมานั่งลง เมื่อน้องหย่อนสะโพกลงนั่งบนตักจึงยกมือขึ้นกอดเอวคอดของน้องไว้ จะสนใจเรื่องที่ผ่านมาทำไม ในเมื่อตอนนี้พี่เป็นของเฮเลนคนเดียวจะไม่มีทางไปทำเรื่องแบบนั้นกับใครอีกแล้วอีกอย่างที่ผ่านมา มันก็แค่เซ็กไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมาเกี่ยวข้อง ไม่เหมือนทำกับเฮเลน เด็กหนุ่มพลิกตัวหันหน้าเข้าหาคนพี่ก่อนเอ่ยขึ้น ไม่เหมือนกันยังไงครับ ไม่เหมือนกันตรงที่ทำกับเฮเลนมันไม่ใช่เซ็กแต่มันคือ make love คือการแสดงความรักที่มีแค่เฮเลนเท่านั้นที่พี่จะทำด้วยเข้าใจหรือยังเด็กน้อย พูดจบ โฟกก็จับปลายคางน้องให้โน้มหน้าลงมาจะหลดจูบลงบนริมฝีปากบางกระจับนั่นแล้วขยับดูดดึงส่งผ่านความรู้สึกที่มีในใจให้น้องได้รับรู้